เฮ้ย ลูกควายอยู่หน้ารถ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ Farm and Ford Camping and Chilling ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียน ค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท น้ำใสมากเลยทุกคน บรรยากาศดีสุดๆอ่ะ ทางแคมป์มีรถเข็นไว้บริการครับ เพราะว่าลานหนึ่งรถยนต์เข้าไม่ได้ ตอนนี้เราต้องแข่งกับเวลา ดูซิว่าฝนกับผมกางเต็นท์ใครจะเสร็จก่อนกัน ยังถือว่าฟ้าปราณีเราอยู่บ้าง ที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จได้ไม่นาน เออ จะบอกว่าที่นี่สัญญาณโทรศัพท์ดับอนาถทุกเครือข่าย แต่ว่าเขามี Wi-Fi ไว้ให้เราใช้ด้วยครับ นี่คือที่พักของเราในคืนนี้ คืนนี้เราจะนอนฟังเสียงน้ำและเสียงฝนไปพร้อมๆกัน ราตรีสวัสดิ์ครับ สำหรับตัวผม ผมคิดเสมอว่า ขอแค่วิวดีๆ อากาศดีๆ จะกาแฟแก้วละร้อย หรือกาแฟซองละห้าบาท ก็ทำให้ผมมีความสุขได้ไม่ต่างกัน กินเปล่ากินเปล่า เดี๋ยวเรามาดูเสบียงก่อนซิว่าวันนี้เราจะทำอะไรกิน ทำง่ายๆแล้วกันเนาะ ยังไงล่ะ เหมือนที่ผมบอกไว้ แค่บรรยากาศดีๆ ถึงจะมีแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ทำให้ผมมีความสุขแล้วในมื้อนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน วิวหมอก สามร้อยหกสิบ องศาเลย เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำห้องท่ากันดีกว่า นี่เป็นโถฉี่ผู้ชาย แล้วก็มีห้องน้ำ แต่ไม่มีน้ำอุ่นนะครับ ห้องน้ำสะอาดดี มีทั้งอ่างล้างหน้า อ่างล้างจาน ที่ขาดไม่ได้เลยคือจุดต่อไฟ เอ่อ ใครจะมาเอาปลั๊กสายยาวๆมาหน่อยนะครับ ห้องน้ำกำลังจะทำเพิ่มครับ
เนี่ยเดี๋ยวรอให้กางนี่เสร็จก่อนนะคะ
ตกอยู่นะคะ
คนสวย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวแม่พาไป
ถ่ายรูปสวยถ่ายรูปคนสวยหน่อยแล้ว
โบกมือหน่อย
โบกมือก่อนแล้วเดี๋ยวแม่อุ้ม เดี๋ยวแม่อุ้มพาไป
บ๊ายบาย
<laughs> โบกมือนู้น <laughs>